แล้วก็โดดแล้วสไลด์นี่ไงเราสไปเดอร์แมน
นัวเนียมาแล้วเนี่ย
สไปเดอร์แมน no coming home โอเค what's up bro
สวัสดีค่ะ
เลือกใครอ่ะอันนี้เลือกใครอ่ะ
เรือใครเอาไม่ใช่เรือพี่นูเนียเหรอ
เอ้าแล้วเลือกใครอ่ะ
เออ
อ้าวแล้วเรือใครอะ
อ้าว เรือใครอ่ะ
อ้าวไม่รู้เหมือนกัน อ้าวเรือใคร
เอ้า
เรือใคร พ่อป่าเรือใครอะ
เราเอาเรือใครมาพะยะค่ะ
ไม่รู้ เลือกใครอ่ะ
อ้าว
เอ้า ไม่รู้เอ้าไม่ใช่เรือแม่เอกเหรอ
ไม่ใช่
เอ้าที่ผ่านแล้วก็เรือใครมาเนี่ยเอ้า
<laughs> เอาคิดว่าเบิกเรือ
เอ้า
แล้วเรือใครเรือใครอ่ะ
พี่ชาย เรือใครวะ
ใครอะ
เรือใครอ่ะ
เรือใครอ่ะ
เรือนายหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ครับ
เออผมก็ว่าอยู่
โอ้ผมก็ว่าลงมาเรือหายไปเฉย
แม่เออ นู่นเลยนู่นเลยนู่นเลยคือเนี่ยไม้เอกเนี่ยเขาบอกผมมาเรือใครไม่รู้พยาขาขโมยเลยพยาขาเนี่ยพูดอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้
ข้าพเจ้า
ไปเก็บรถ
เออ
ข้าพเจ้ายังไม่ได้บอกอะไรเลยนะพี่
เฉยๆเอง
ใช่ค่ะหนูเป็นพยานได้
<laughs> ไอ้เหี้ย หวานหวาน
เฮ้ยมีแต่คนมีเรือใหญ่อ่ะรวยเกิน
รอด้วย รอด้วย
มึงรู้ไหมว่าไตเป็นดอกสัก ฮะ ไตกีตาไม่ใช่กูผิดไตกีตา มาจับมาฝึกปอดแม่
ชมพูทวีปเหรอ
เฮิงเฮิงชาเฮิงเฮ้ย
โอ้โห รอด้วยรอด้วยพะยะ
แม่
เฮ้ย
ค่ะ
เฮิงเฮิงชาเฮิงเฮ้ย
โอ้โห
ว่าได้พบพระเดจอดว่าได้พบพระเดจอดฝึกปอดฝึกปอด
โอ้โห ฮึบ
ฮึบ
ตาแก
หุย
บึด
บอด
เล่หุย
จำบึด
หุยเล่
ตาแกบอด
บึด
แกบอดไม่เห็น
มองไม่เห็น
แม่เอกจับไปที่หนึ่งบทกลอนเลย
ตอนเนี้ยเหรอพะยะค่ะโอ้มันเหนื่อยหอบมากเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ฝึกปอดฝึกปอดเว้ยแม่เอกฝึกปอดเว้ยจะไป
ปอด
ได้เลยพะยะค่ะ
ตาแกบอดไป
มองไม่เห็นร้องเพลงขอทานในความลำเค็ญชีวิตลำเค็ญของยายสำอาง
จะไป เย้แค่
เออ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  เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ยคืออะไรอ่ะมันไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เหรอมัน
มันหอบอะพะยะค่ะมันหอบ รอด้วยรอด้วย
ตากาบอล
มองไม่เห็นร้องเพลงขอทานด้วยความลำเค็ญชีวิตลำเค็ญน้อยายสำอางมันเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่คะเริ่มไกล
ฝึกไว้ ไม่เอก
เด็ดพี่เพคะ
ขึ้นเรื่อย
เองต้องฝึกไว้เว้ย
สู้เขาค่ะ
ๆนี่ไม่เอกหรือว่าพระมหาชนกเนี่ยพี่คะ
ไม่เอกเองจำไว้
จำอะไรพี่คะจำอะไร
เองเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ถือคัมภีร์เล่มนี้ เข้าใจหรือเปล่า
คัมภีร์ ที่จะว่ายน้ำไปถึงเกาะเหรอพี่คะ
ใช่นี่คือการฝึกวิชาเมื่อก่อนข้าก็เป็นแบบเองข้าว่ายครึ่งทวีปอ่ะจี
โอ้โห
เพื่อหนีตำรวจใช่ก่อนที่ข้าจะไปยืนจุดเนี้ยข้าว่ายครึ่งทวีปนะเองรู้หรือเปล่าหึ
จริงเหรอพี่คะ ครึ่งทวีปเลยเหรอพี่
ใช่ ยิ่งพูดก็ยิ่งถูก
โอ้โห ข้างล่างไม่รู้มันจะมีสิงสาราสัตว์อะไรไหมอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ เองไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเองมาข้าคือลูกหลานแห่งทะเลเข้าใจหรือเปล่า
โอ้ย
เองจำไว้นะ
ใครเหรอคะ
<laughs> ลูกหลานโพไซดอนเป็นน้องชายพี่หาดนิดนึง
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
ไม่เอก
แล้ว พะยะค่ะ
เองจะร้องเพลงให้ข้าฟังหนึ่งบทเพลงข้าจะให้เองขึ้นเรือ
ได้เลยพะยะค่ะข้าพเจ้าจะร้องคาถามหานิยมแล้วกันนะพะยะค่ะ
จัดมา โอเคได้
โอม
จะเป่า
จะเป่าคาถามหาละรวย
อย่านะ อย่าดอก
โดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก
ไอ้ยละเพละเพไอ้ยละเพละเพ
ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเล่ ทั้งที่อยู่โรงงาน
ลูกบอลผิดทาง
โอ้ โอ้ผิดทางด้วยเหรอพี่
เอาต่อดิอย่าหยุดร้อง
เสกคาถา
ยังไม่
มหาอะไร
ยังเห็นเกาะอยู่เลย
แฟนผมมีรักใหม่
รู้สึกสวยมาก
สิ้น สดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์
สงสารพระเอกนะไอ้เหี้ยอยากแกล้งก็อยากแกล้งไอ้เหี้ยสงสารก็สงสารกูไอ้เหี้ย
นึกว่าท่านช่วยเรา
อาจารย์นี่หมายถึงป๊าป๊าหรือเปล่า
ผม ก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดี แล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา
อะไรพี่มาสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ มบุ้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 ม
จมน้ำตายหรือเปล่าคะ
บุ้ม
อ๋อ
จะเสกคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ นึกว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา จบแล้วพี่ค่ะ
โอ้ ยเอ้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 ย้
โอ้ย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 โอ ย อิ ว
อะไรกิงกากิงเกอละกิงกา
กิ้งกือ กิ้งกากิ้งกือจิ้งจก
กิ้งกือ ตุ๊กแก
ตุ๊กแก
แก ตันแหละ
ใครมีมะกรูด
ไอ้เหี้ยวะ มาแลกมะนาว
มาแรกมะนาว
ใครมีลูกสาว
มาแลกลูกไข่
เอาว่าเอาเหวยลูกเขยกองยาวตรา
ลูกไข่ตาลาลาเอาไปจ้า ตามตามจาดาดามตามตาม
เอาคน
ตามตาดาดามตามตาดาดาดามตาม
จาดาดามตามตามดาดาดามตามตามตาดาดาดาม
ตาดาดามตาดาดา
แค่โคตร mission นะโคตร mission mission impossible วะ เราทำภารกิจอยู่โอเคปะ
เมื่อกี้แบบ
โอเคครับ
ปอดแบบปอดแทบพังอะพี่ยะค่ะ
เนี่ย
รู้สึกว่าตัวเองว่ายน้ำมาไกลมากอะพี่ยะค่ะเมื่อกี้
เองมีกำลังแล้วต่อไปนี้เองก็ท้าไฟสิงโตแซลีได้แล้ว
ใช่พี่ยะค่ะข้าพเจ้าจะท้าเป็นมือซ้ายของเสด็จพี่พาโบอะพี่ยะค่ะ
โอ้มือซ้าย
ใช่พี่ยะค่ะไอ้สิวโตนั่นน่ะต้องโดนข้าพเจ้าสักวันพี่ยะค่ะ
ไอ้สิวโต ไอ้เหี้ยเฮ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 ้ยเอาเฮ้ย กูเจ้าไอ้สัตว์กูเจ้าแล้วกูเจ้าเฮ้ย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  เฮ้ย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 
รอก่อนรอก่อนรอก่อน อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
รอก่อน รอก่อนรอก่อน
ปอดแข็งแรงจังเลย
โอ้
ไอ้ข้าพเจ้านึกถึงบทเพลงหนึ่งที่นั่งเรือมา
แตมแตมแต่แต่
ป๊าป๊า
ขา
ข้าพเจ้านึกถึงเพลงหนึ่งเลยอะ
ป๊าป๊า
ที่ล่องเรือ
เพลงอะไรอ่ะ
ป๊าป๊าหายไปไหน
นี่กูอยู่บนเรือกูยังหนีจากเรือไม่พ้นกูจะมาเจอลูกกูอีก
ล่องเรือมา หารัก สักคน
ป๊าป๊าไม่ได้พูด หรือไม่พูดดีกว่าหรือพูดแล้ว
รวยหรือจน
ชิม
แต่ไม่ได้
ให้ใจรักแน
ชิมานะ
ป๊าป๊า
่
ชิบะซะ
ป๊าป๊าหายไปไหน
เจ็ดย่า
Where are
ชิ
นน
you?
บะซะ
้ำชีบรส
ยบะ
ใช่นะดิ
า
ยาชิบะฮะ
สอดสายตาแร
ป๊าป๊าอยู่ไหน
ยบะฮู
หาเทพดา
อาบูดา
หนึ่งน
ยา
บี
างย
อย่า
ยบะซะยะ
า
ชิบะ
หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อ
ชิชบะซะ โกลากาโอซีดา
โคลากา
คิดถึงจังเลย
ชิ
ด้วย
โซ
ลากา
อ่ะ
ซีดา
ชิลากา
ราการากา
ยา
ไหน
ยาชิลากากิยานาไปก็ยาเซกา
ลูกไม่สวย ไม่รวยไปก็
โอเคชิลากาซาระ
เชื่อเถิดน
เรียก
มึงหยุดร้องก่อนดิแม่
าง ที่มี อ๋อเหรอพะยะค่ะได้เลยพะยะค่ะ
ป่าคุยกับดาวไหนอ่ะ
ไหน
ใช่ละชิละซะละ
ดาวไหนวะน่ะ
หรอ
ชิละซะ
สมะ
ชิละซะชิละกาแบะแบะแบะยิงมี
สมะ
ดาวไหน
ยิงมี
กันนะกันนะ
ยิงมี
มีกันโดกิกันโด
ยาชิละซะยา
ฮัลโหลคะ
ศรีราชา
ยา
ยีราโซ
ศรีราชาอยู่ศรีราชาเหรอ
ยา
กลับไปรับ
ป๊าป๊าอยู่
ยา
คนอีกคนจะ
ศรีราชาเหรอ
ยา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 ชิละชายาติ๊กติ๊ก
เป็นอะไรไหมคะ
หนูอยู่พัทยาหนูไปหาป๊าศรีราชาได้ยังไง
ติ๊กติ๊กยา
ป้าป๋าหนูกลับไปรับคนได้ไหมคะ
หนูจะไปยังไง
ยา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 ชิละกาลาซาละ
เย้ หนูเลี้ยวกลับจริงนะ
ศรีลังกาไม่ศรีราชาศรีลังกาเหรอป๊า
ยา
ท
ยายาชิละกาไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยไปรับใครเนี่ย
ี คีมีโนเนโซ
ไปหา
เอาขอ
โบ
ป๊าป๊าไงป๊าป๊า
มาด้วยได้ไหมอ่ะ
โอโตโบจาดาเก
อยู่ไหนล่ะ
แพนด้า
โด
เดี๋ยวป้าโทรกลับ
คิมิโน โคโตโบมินาโมรุ
ฮัลโหลคะ ร้องอีกแล้ว
ไอสัตว์
ตาโมรุโนมาเกโม
ถ้ายังไม่หยุดนะกูจะแทงมึงทิ้งน้ำตรงนี้จริงด้วยใบก๊อฟมึงต้องหาย
เงียบแล้วพี่ค่ะเงียบแล้ว
แล้วไปรับใครเนี่ย
ทาวเวอร์ได้ไหม
รับใครนะ
วันเกิดเขาอะทาวเวอร์ที่เป็นเชฟรู้จัก
ทาวเวอร์
แฟนเสร็จน้องใจฟูพี่ค่ะ
ใช่ เอาคุยกันเฉย
แฟนเธอแฟ
ทาวเวอร์
ๆคุยกันอยู่ยังไม่ได้เป็น
น
นี่
แฟนคุยกันอยู่
แป๊บนึงนะแป๊บนึงอย่าเพิ่งเถียงกันไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวถึงเกาะแล้วให้กูวกกลับไปรับบ้าบอ
โหแสดง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เขาบอกว่าปูนหมดเมืองแล้ว
โอ้ กูเหนื่อยจริง เกิดมาเป็นนัวเนียพาขึ้น
君の寝そば
โอ้
男じゃだけど君のことを見守る
ย โตถึงถึง
ダモル
โด
のまけも
ดาเดโด โดเคบาดาซาดาฮู
ダモルのまけま
ดาเบซ
ずこ
ดาบูเดโดเดดาดารู
染まるよ
โดโซบูเดดาเดดา
ありかいかだ。
ร้องไม่เป็นนะร้องเป็นแต่แบบซื้อยาคูอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะร้องมา
ฟังพี่ มีบทเพลงใหม่มาร้องให้ฟัง
เพลงอะไรคะ
ได้เลยพี่ค่ะ
ชื่อเพลงโล
ได้เลยพี่ค่ะ
ฮิมัตซาพิงฮิงบุตสเพมโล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 เฮ้
โลโลโล
โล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 เฮ้
โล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 
เรา
โอยูวีโกโอเลโอเลโอเล
เย่เย่โยใช่ผมร้องยูบิโกเหรอ
ยูวีโก โอเลโอเลโอเล ยูวีโกเดาคำคำเอามาพี่คำคำ
ใช่เหรอ คำขวาขวา ไปไหนเรา
เอาผิดทางเหรอ
โอ้
ขอโทษครับเรดาร์พัง
เฮ้ยเหนื่อยวะ กูโทรบอกกูก่อนแป๊บนึง ไฟดีเลยนิดนึง พี่ผาย เดี๋ยว
NNGG
ถึงก่อนแล้วใช่ไหม
ครับมาเร็วมาเร็ว
โอเคโอเคส่งจีพี่ด้วยแป๊บนึงไฟดีเลยน่ะ พี่จะถึงแล้วเมื่อกี้นะวกเรือกลับ
ครับ
ทางผิดทางผิดซ้าย
ไปรับคนอีกเรื่อง เอ้ยอีกรอบ
ไปไหม
โอเค มากเอ้ย
ครับได้ครับได้ครับ
โอเคโอเค
เขาทำอะไรกันอยู่ที่น่ะปิ้งไก่แบบปิ้งไก่รอเลยนะหิวอ่ะ
อัลลาปิ้งไก่ ปิ้งกือปิ้งไก่ปิ้งกือ
ไม่กินกิ้งกือ ไม่กินกิ้งกือครับ
แม่งเอ้ย
เนี่ยเรารอให้เขาว่ายน้ำมาตรงนี้พี่
จริงๆนะ
ได้ไหมฝึกปอด
มึงอ่ะ ฝึกมึงอ่ะไม่เอกกูเลยขึ้น
ข้าพเจ้าเมื่อกี้ข้าพเจ้าว่ายเกินเนี่ยไปถึงเรือใหญ่อะเมื่อกี้
กูหยิบนะ ลูกสวิตช์ด้วยพักใช่เหรอแล้วชีวิตกูมีอะไรวะเนี่ย ป๊าป๊าไม่รักทำไมไม่บอก
มีเพลงวันเกิดไหมคะเสด็จพี่
มาหลอกอะไรทำไม
มีพี่ค่ะ Happy Birthday ไง
ลงเลยลงเลยพี่ขับเองพี่ขับเอง บ้าง ลง
อ้าวลง
ลงแล้ว
ใครวะน่ะใครมาอีกคนวะ
สวัสดีครับพี่โนเนียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นั่น มีใครมาอีกไหมไอ้เหี้ยทีเดียวเลย ชิบหาย
มันขึ้นได้4คนหรือเปล่าไม่รู้
มึงรู้ไหม tower ไอ้เวรกูจะถึงเกาะอยู่แล้วไอ้เหี้ยก็กลับมาอีกรอบเนี่ยไอ้ชิบหาย
ผมแค้นครับพี่ผมแค้นเมื่อกี้
เฮ้ยกูกิดเลยกูกิดใจเลย ไปเว้ย หมดแล้วนะไม่มีนะใครโทรมาตัดสายเย็ดแค่สวัสดีครับเอ้ยไม่ได้สวัสดีกูใครโทรมากูตัดสายอย่างนี้ด้วยจี
สวัสดีครับเสด็จพี่
เสด็จพี่เพคะมีอีกสักบทเพลงไหมเพคะ
ได้เลยพี่ค่ะ โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่าง
แม่ทองพันชาก
ปีหน้าขอสั่งก่อนปวดใจ วันนี้ละหนอ พี่ขอรักนอนต้องเอาจีวร ห่มผ้าไตรปฏิบัติแบบองค์
เฮ้ยกูจะโฟกัสตรงไหนดีวะเนี่ย
เออ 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 ละเออ ละเออละละละ ปฏิบัติแบบองค์พระทรงชัยต้องเอาเป็นทาสรับใช้คุณค่าน้ำนมพอออกพรรษา แก้วตาคงสมเพราะคงได้ร่วมพี่ลม ห่มผ้าไตร ได้เลยร้องจบแล้ว
ฮะ ทำไมต้องห่มผ้าด้วยอะคะ
ข้าพเจ้ามีเพลงของ วงมันฝรั่งอ่ะพี่ครับวงมันฝรั่งอ่ะ
มันฝรั่งโอ
แย่แย่พี่เวโต้เขากำลังพูดถึงพี่อยู่นะ
มีเพลงวง้มันฝรั่งที่จะร้องแบบ ร้องแบบแนวแบบออกลูกทุ่งลิเกหน่อยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
อยาก
ลองดู
เอา
ลองอะ
ครับพี่เสด็จพี่ลองดู
วะเอาวะ พี่โปเตโต้เอาละเอาละนะเขาจะร้องแล้วนะเขาจะร้องแล้วนะ
ได้เลยพี่ค่ะ
เย็ดเค
ได้รู้ข่าวเขาทำเธอให้เสียใจ ไม่รู้ครั้งที่เท่าไรที่ตัวฉัน ได้ยินแต่เกินจะฟังแล้ว ต้องขอไปเป็นคนกลางระหว่างตัวเขา และเธอ แม้นดูไม่ควรแต่คนดีๆอย่างเธอต้องเจอกับรักลวงอย่างนั้น ดูมันเป็นอะไรที่มันก็ไม่ควรเหมือนกัน จบเรื่องนี้ จะโกรธจะเกลียดฉัน
ใช่กูเกลียดมึง
มันก็แล้วแต่เธอ ถ้าหากว่าเธอรู้ตัวสักครั้ง ถ้าหากเขา ยั งทำเธอเจ็บช้ำจะต้องกลัวอะไร
ผมอยากให้พี่ปั๊บได้ฟังจริง
จากคนเฝ้าดูไกลๆอย่างฉัน
ผมอยากให้พี่ปั๊บได้ฟังจริง
เป็นไงพี่คะ
สุดยอดเวอร์ชันนี้สุดยอดเลยครับเสด็จพี่
อันนี้ไม่ใช่เพลงคนกลางนะพี่ค่ะเวอร์ชั่นคนริม
นี่ พี่โปเตโต้บอกว่ามึงไม่ต้องร้องลงเรือกูไปเลย
จริงเหรอพี่ค่ะ
แต่เสด็จพี่
อยากฟังเวอร์ชันหลักเลยหนูกลัวจำเวอร์ชันหลักไม่ได้
สงสารพี่ปั๊บเถอะ
เฮ้ยถึงสักทีเนี่ย
จริงดิเออ
สวย
เรือขึ้นแล้วเอาลงไม่ได้นะ
มีรถชนให้อยู่มีรถชนให้อยู่สวยมากครับป๊าป๋า
เบฟนั่งด้วย